สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่องสมาคม ชาแนล อีกเช่นเคย คลิปนี้ จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ คอมเมนต์สอบถามเข้ามา เรื่อง เกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ข้อมูลใหม่ๆที่ทางช่องสมาคม ชาแนล ได้ทำคลิปรีวิว ให้ข้อมูลให้ข้อมูลเพื่อนๆ ผู้ติดตาม ช่องสมาคม ชาแนล ทุกคน คำถามที่ เพื่อนๆ สอบถามมา วันนี้ก็จะมาให้คำตอบ อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบ อันไหนตอบไม่ได้ก็จะขอข้าม ก็ต้องขออภัย ล่วงหน้า เนื่องจากว่า คำถามที่ถามมา มันเป็นอุปสรรค ในการตอบเหลือเกิน แต่เพื่อความอยากรู้ ของ เอฟ ซี ก็จะ นำในส่วนหนึ่ง มาให้ข้อมูล ในสิ่งที่ ต้องการอยากจะได้รับ ความเป็นธรรมหรือว่ายุติธรรม นะครับ ที่เพื่อนๆสอบถามมาก็คือ เกี่ยวกับการติดตามช่อง ในการซื้อขาย ติดตามหลายช่อง แต่ละช่องก็ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนหนึ่ง ที่มันเหมือนกัน ก็คือ ทางช่อง แนะนำ หรือว่า ขอ คะแนน ขอยอดไลค์ ขอยอดติดตาม นะครับ สุดท้ายก็ ไม่ได้ข้อมูลในการซื้อขาย ทีนี้เพื่อนๆก็เลย หงุดหงิด ก็เลยสอบถามมาทางช่องสมาคมชาแนล ช่องสมาคมชาแนลก็จะตอบในส่วนที่ตอบได้นะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ต้อง อ่าให้อภัย ช่องสมาคมชาแนลด้วยที่ไม่สามารถที่จะ ตอบได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่ามันจะเป็นการละเมิด สิทธิ <coughs> ของช่องอื่นๆเขา ครับก็เข้าสู่คำถาม คำถามที่หนึ่ง ส่วนมากนะครับหลายคน นะครับก็จะถามตรงกัน ในคำถามที่หนึ่ง คำถามที่ว่า อยากจะขายเหรียญ ก็ติดตามช่อง ก็ไม่ใช่ช่องเดียวนะหลายช่อง ติดตามหลายช่อง ช่องที่รับซื้อเหรียญก็แนะนำ ให้ดูให้จบ ดูให้จบ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดกระดิ่งติดตาม ก็ทำตาม ช่องทุกช่อง ที่บอกให้ทำอย่างนี้ก็เพื่ออยากขายเหรียญ ก็ทำให้ทุกช่อง ทีนี้ ก็ส่งเหรียญไปประเมินราคา ตามที่ ช่องแต่ละช่องเขาแนะนำ ส่งเหรียญไปประเมินราคาแล้ว บางช่องก็ตอบ บางช่องก็ไม่ตอบ บางช่องก็อ่านบางช่องก็ไม่อ่าน ก็ ผู้ที่ติดตามก็เลยก็เลยรู้สึกว่า ไม่ยุติธรรม ก็เลยสอบถามมาทางช่องสมาคมชาแนล ช่องสมาคมชาแนลก็ ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ถ้า ในเมื่อเรา ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว เราก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกัน นะครับพิจารณาเอาเองก็แล้วกัน ผมก็ไม่กล้า จะแนะนำเพราะถ้าผมแนะนำไป มันก็ดีต่อท่านผู้ถาม ดีต่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ผู้ติดตาม แต่มันจะไม่ดีสำหรับผม ดีไม่ดีช่องผมก็อาจจะถูกบล็อก นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคิดเอาเองก็พิจารณาดูว่า ด้วยเหตุด้วยผล ของท่านเองนั่นแหละ นะครับ ช่องผมก็เหมือนกันเนี่ยช่องสมาคมชาแนลเนี่ย ผมก็ ประกาศรับซื้อเหมือนกัน แต่ผมก็บอก ไปในคลิปเลยว่าผม ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการ ตอบ คอมเมนต์ ผมก็แนะนำให้ใครมีอะไรก็สอบถามมาทางไลน์โดยตรงเลยผมถนัดเรื่องไลน์ ส่งเหรียญส่งอะไรก็ส่งมา ถามอะไรก็ถามพิมพ์ข้อความถามมาเลย ไม่ต้องไปคอมเมนต์ผมว่านะครับแต่ ผู้แนะนำเขาก็ ถ้ามีคนคอมเมนต์ มันก็ดี เราตอบได้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนี้สำหรับผู้ที่เขามีประสบการณ์ เยอะๆนะครับ ก็ แล้วแต่นี่แล้วแต่เพื่อนๆ สะดวกนะครับผมก็จะพยายามดูพยายาม อ่านพยายามตอบคอมเมนต์ ให้กับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่ทักทายเข้ามานะครับ ปัญหาใดปัญหาที่ถามมานะครับผมผมก็ได้ประสบพบเจอเหมือนกันเพราะว่าช่องสมาคมชาแนลเนี่ยเป็นช่องที่ หาเหรียญขาย ซื้อมาก็ขายไปหาเองบ้าง นะครับ เหรียญนี่มี มีแทบ ทุกช่องที่ประกาศรับซื้อเลย นะตามแบบที่ช่องประกาศรับซื้อเกือบจะ ทุกช่องนะ นะครับ อยู่ในวงการเหรียญมาก็ ห้าหกปี คัดเหรียญมา แต่ละวันแต่ละเดือน นะครับ ทีละหลายหมื่น ดูจากคลิป ของแต่ละช่องหลายๆช่องก็คัดเหรียญ พบเจอก็เก็บ รีวิวแนะนำบ้างประกาศรับซื้อบ้าง ส่วนเหรียญที่ แต่ละช่องประกาศรับซื้อก็ส่งรูปไปประเมินราคา เหมือนกัน กับ เอฟ ซี ถามมานั่นแหละ บางช่องก็อ่านไม่ตอบ จะเอาหรือไม่เอาใหม่หรือเก่า แต่ ที่ส่งไปน่ะมันใช่เลยตามที่ดูในคลิป ปฏิเสธเรา อันนี้ก็ประสบ ปัญหามาเหมือนกัน นะครับก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันนั่นแหละ กับแฟนๆ เอฟ ซี เพื่อนๆนักสะสมที่สอบถามเข้ามานะครับ บางช่องก็ เหรียญที่มีความนิยมสูงสุดอย่างเช่นพระเศียรตรง ปีสี่หนึ่งปีสี่หก ปีสองเก้าอะไรประมาณนี้เนี่ย ชนิดหนึ่งบาทชนิดห้าบาทชนิดสิบบาท ประกาศรับซื้อแต่ส่งไปมันก็ไม่สน นะครับขออภัยนะครับที่ใช้คำว่ามัน นะครับ ประกาศ ส่งไปเขาก็ ไม่ได้ดูไม่ได้ตอบไม่ได้อ่านก็มี นะครับนี่ก็คือปัญหา ที่เพื่อนๆ ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับ ดูช่องทำตามช่อง สุดท้ายมา ส่งรูปไปประเมินราคาช่องไม่ได้สนใจกับเหรียญที่เราหาและเราจะขายเพื่อ มีเอารายได้เสริม มาให้ลูก ไปซื้อขนมอยู่ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ นะครับซื้อ เครื่องของใช้ในครัวเรือน นะครับเครื่องปรุงอาหารเพื่อกับข้าวอะไรประมาณนี้เสียค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ในกรณีอย่างนี้นี่ผมไม่รู้จะแนะนำยังไง ผมก็ประสบปัญหามาเช่นกัน ผมก็ผ่านมาเหมือนกันในระยะเวลาหกปีผมผ่านมากที่สุด นี่คือสิ่งนี้แหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้มาทำช่อง ให้ผมมามาเปิดช่อง นะครับ ก็เอาแค่นี้เนาะในคำถาม ก็ตอบไม่ได้ก็แนะนำไม่ได้ก็ เป็นการพูดบรรยาย ให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ แฟนๆที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล ให้ พิจารณา ในคำถามของตัวเองก็แล้วกัน นะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้น แล้วเรา จะทำยังไงต่อไป นะครับ มันก็ หาวิธีคิดเอาเอง นะครับ ผมก็หวังว่า ทุกปัญหามีทางออก นะครับเราก็อย่าไป จมปักอยู่กับ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ ปล่อยวางและหลีกเลี่ยงบ้าง เป็นบางปัญหาเป็นบางเรื่อง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะ ได้ พิจารณาในส่วนที่ ตัวเองที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ